สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสดใส สดใสสดใสนำโชคให้ทุกท่านนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะหาว่า ไม่ทันสมัยนะ วันนี้วันวาเลนไทน์นะวันที่ 14 กุมภาพันธ์ก็เลยเอาดอกกุหลาบสีแดงมา ให้ชมกันนะครับให้สดชื่น ให้ความรักเบ่งบาน ให้ สิ่งดีๆมาหาเรานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นวัฒนธรรมของทางยุโรป ทางอะไรก็เถอะเนาะ เราก็รับฟังรับรู้ไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับเป็นความรู้รอบตัวครับ ใครที่ไม่รู้จักว่าวันที่ 14 กุมภาพันธ์ <laughs> เป็นวันยังไงยังไงก็ เขาเรียกว่า ตกเทรนนะตกเทรนนะประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับประมาณนี้นะ วันนี้มีอะไรบ้างเราก็มาชมกันเลยนะครับ วันอังคารนะครับประมาณนี้ ลาวสตาร์นะครับ2 3 4นะครับเน้นที่2กับ3นะ3อะไรบ้าง3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3ส่วน2นะครับ2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2 2 9 9 2 2 0 0 2นะครับ ตัวรองคือ4นะครับ รองนะครับส่วน2กับ3รูดนะครับถ้าใครไม่มั่นใจในคู่จอนะ รูดวิ่งนะครับประมาณนี้นะ แบบนี้เลย ครับชนชอบค่อยว่ากันนะครับ มีอะไรบ้างคราวนี้เอาทางไหน เอาทาง6นะครับ 6 7 8 9นะครับ เอาทางนี้เด่นนะครับ ส่วน2 3 4ก็เน้นที่2กับ3นะ2 3นะครับ2 3นะ ส่วนตัวรองเนี่ยคือ4ครับ ประมาณนี้นะครับ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ ลาวสตาร์ครับประมาณนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะ ครับ ประมาณนี้ครับ ขอให้ได้เฮได้กรีดกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้นะเป็นวันที่สดใสสดใสสำหรับ คนหนุ่มสาวนะครับไม่จำเป็นต้องหนุ่มสาวนะ วันความรัก <coughs> สามีรักภรรยา ภรรยารักสามีก็เป็นวันแห่งความรักได้ ตารักยายยายรักตา หลานรักตาหลานรักยาย พี่รักน้อง แฟนรักกันอะไรเงี้ย ก็มีเกี่ยวกับความรักเหมือนกันนะครับประมาณนี้นะไม่จำเป็นต้องว่า หนุ่มกับสาวรักกันนะ ลูกหนี้กับเจ้าหนี้รักกันก็ได้นะครับ ศัตรู กับ กลับตัวกลับใจมารักกันก็ได้วันนี้นะวันวาเลนไทน์นะจะได้จำไว้จะได้จำตลอดชีวิตนะครับ ประมาณนี้นะครับเรื่องไร้สาระจบแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ